ทุกวันนี้นะครับตามร้านรถเข็นร้านข้างทาง หรือแม้กระทั่งในห้าง ขนมครกนะครับนับว่าเป็นหนึ่งของว่างที่หาทานได้ง่าย มีความหลากหลายและราคาย่อมเยา แต่น้อยคนนักนะครับที่จะทราบว่าขนมครกมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเป็นร้อยๆปีเลยทีเดียว รู้หรือไม่ว่าเพื่อนบ้านอาเซียนก็มีขนมรูปร่างหน้าตาและรสชาติคล้ายขนมครกของไทย ในอินโดนีเซียนะครับเรียกขนมชนิดนี้ว่าเซราบี ที่พม่ามีชื่อเรียกว่าโมกหลีนมายา และลาวเรียกว่าขนมครก ขนมครกนะครับถือเป็นขนมไทยแท้อีกชนิดหนึ่ง ที่ทำทานกันมานานแล้ว สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับมีข้อความตอนหนึ่งในจดหมายเหตุคำให้การของคุณหลวงหาวัด กล่าวไว้ว่า บ้านหม้อปั้นข้าวหม้อแกงใหญ่เล็ก และกระทะเตาขนมครกขนมเบื้อง เมื่อมีการปั้นกระทะและเตาขนมครกขายกัน ก็แสดงให้เห็นว่านะครับการทำขนมครกนั้นมีแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา หากฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าขนมครกนั้นก็แค่ขนมธรรมดาธรรมดาที่มีมานานแล้วก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรพิเศษโดดเด่น แต่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่นานมานี้ขนมครกของไทยเราได้คว้ารางวัลอันดับที่ สี่ จาก แปดสิบห้า อันดับทั่วโลก เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกันอีกทีในช่วงท้ายคลิปนะครับ ส่วนขนมครกนะครับเป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งที่ทำจากแป้งน้ำตาลและกะทิ แล้วเทลงบนเตาหลุม เวลาทานจะต้องแคะออกมา เป็นแผ่นวงกลม เป็นขนมของไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณย้อนไปในสมัยอยุธยา ขนมครกนะครับถือเป็นอาหารหวานที่นิยมทานกันอย่างแพร่หลาย มีการทำเตาขนมครกขายตั้งแต่ในยุคนั้น ขนมครกแต่เดิมใช้ข้าวเจ้าแช่น้ำ โม่รวมกับหางกะทิ ข้าวสวย และมะพร้าวทึนทึกขูดฝอย ผสมเกลือเล็กน้อยนะครับสำหรับใช้เป็นตัวขนม ส่วนหน้าของขนมครกนะครับเป็นหัวกะทิ ขนมครกชาววังจะมีการดัดแปลงหน้าขนมครกให้แปลกไปอีก เช่น หน้ากุ้ง หน้าไข่ หน้าหมู หน้าเผือก หน้าข้าวโพด หรือหน้าต้นหอม จนกระทั่งในปัจจุบันนะครับ การทำขนมครกทานเองก็ค่อยๆ ลดหายไป เหลือเพียงการทำขายเป็นส่วนมาก สามารถพบเห็นและทานได้ทั่วไป บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ ต่างพัฒนาสูตรและกรรมวิธีต่างๆ เพื่อให้สะดวกรวดเร็ว และให้คงความอร่อยของขนมครกไว้ รวมทั้งเพิ่มเครื่องโรยหน้าขนมครกให้เพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่หน้ากะทิเปล่า หน้าต้นหอม หรือหน้าขนมครกชาววังเท่านั้น ปัจจุบันนะครับยังได้มีการนำเอาวัตถุดิบชนิดอื่นๆ มาเป็นเครื่องโรยหน้า ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด เผือก ลูกเกด งา หรือแม้กระทั่งแม่ค้าบางร้านนะครับ ก็ทำขนมครกหวานชนิดอื่นมาเป็นเครื่องโรยหน้าขนมครก เช่น ฝอยทอง มันเชื่อม และพุทราเชื่อม ทุกวันนี้นะครับยังมีการเพิ่มรสชาติใหม่ๆ เช่น ชาเขียว ช็อกโกแลต เพื่อดึงดูดลูกค้าทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ด้วยยุคนี้เป็นยุคของความสร้างสรรค์ ขนมครกจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารหวานอีกต่อไป แต่ยังได้ถูกปรับแต่งและพัฒนาให้กลายเป็นอาหารคาวอีกด้วย โดยการใช้รูปแบบของขนมครกผนวกเข้ากับสูตรของหอยทอดทำให้กลายเป็นอาหารทอดในหลุมขนมครก และมีชื่อเรียกต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยครก ทะเลครก ตามแต่พ่อค้าแม่ค้าจะคิดสร้างสรรค์ รู้ไหมครับว่าเมื่อไม่นานมานี้ขนมครกไทยเพิ่งจะคว้ารางวัลมาสดๆร้อนๆ โดย Taste Atlas เป็นเว็บไซต์จัดอันดับอาหารชื่อดัง ได้ทำการจัดอันดับประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ในหมวดหมู่แพนเค้กที่ดีที่สุดในโลก ปรากฏว่านะครับขนมครกจากประเทศไทยเข้าไปติดถึงอันดับที่ สี่ จาก แปดสิบห้า อันดับของโลก โดยขนมครกไทยนะครับคว้าอันดับที่ สี่ ด้วยเรตติ้ง สี่จุดห้า ดาว ซึ่งอันดับที่ หนึ่งถึงหก ต่างก็ได้ สี่จุดห้า เท่าๆกัน เรียกได้ว่าเฉือนกันไม่ลงเลยทีเดียวนะครับ แต่หากแบ่งเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะครับ ขนมครกของไทยมาเป็นอันดับที่หนึ่ง โดย Taste Atlas นะครับได้มีการระบุลักษณะของขนมครกไทยไว้ว่า ขนมไทยนี้บ้างก็ถูกเรียกว่าแพนเค้ก พุดดิ้ง หรือเค้กในหมู่ชาวต่างชาติ เพราะขนมชนิดนี้นะครับทำมาจากแป้ง แต่ด้วยแป้งที่ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า แล้วนำมาผสมกับกะทิ อบลงในกระทะเหล็กขนาดใหญ่ที่มีรอยเว้ากลมเล็กๆ ทำให้ตัวแป้งนะครับอยู่ชั้นล่างสุด มีความกรุบกรอบ และกะทิที่แตกตัวออกมาเป็นชั้นสอง มีรสหวาน ประกอบกับเพิ่มไส้ที่มีลักษณะคล้ายคัสตาร์ด ขนมครกนะครับจึงเป็นขนมที่มีทั้งความกรอบและหวาน แต่กลับเข้ากันอย่างเป็นเอกลักษณ์ จึงกลายเป็นอาหารสตรีทฟู้ดของไทยยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วทุกมุมโลก สรุปแล้วนะครับขนมครกไม่ใช่เพียงแค่ขนมโบราณที่มีรสชาติอร่อย แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และมีการพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ก่อนจากกันไปนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารที่เราจะนำมาฝากกันอีก ขอบคุณครับ